ก็สวัสดีครับ น้องๆ วันนี้เรามาดูข้อสอบ PAT หนึ่งรอบ มีนา หกสี่ กันต่อเลยเนาะข้อนี้เป็นบทเมทริกซ์นะครับ เรามาดูกันเลย ข้อนี้ก็เป็นโจทย์ประยุกต์อีกแล้วนะครับอ่า ลองมาดูเนาะ เขาบอกว่านิดซื้อน้ำดื่มข้าวสารและก็ปลากระป๋องนะครับ ไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามนี้นะครับ ก็ซื้อทั้งหมด สี่ ครั้งอ่า เรามาดูครั้งที่ หนึ่ง ก่อนครับ ครั้งที่ หนึ่ง ก็คือซื้อน้ำดื่ม สอง แพ็คข้าวสาร สอง กิโลกรัม แล้วก็ปลากระป๋อง ห้า แพ็คนะครับ คิดเป็นเงิน แปดร้อย บาทนะครับ แล้วก็ครั้งที่ สอง กับ สาม แล้วก็ สี่ ก็ตามนี้นะครับ โจทย์บอกว่า โดยที่ราคาของน้ำข้าวสารแล้วก็ปลากระป๋องเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วในครั้งที่ สี่ เนี่ย นิดจะต้องจ่ายเงินกี่บาท อ่า ข้อนี้ก็ถ้าเราดูดีๆแล้วเนี่ย น่าจะเป็นโจทย์ระบบสมการแน่นอนใช่เลยใช่ไหมอ่า เราก็มาดูเลยครับ พี่ก็จะให้อันนี้เลยครับ น้ำดื่มเนี่ยแพ็คละ x บาท ข้าวสาร กิโลละ y บาท แล้วก็ปลากระป๋อง แพ็คละ z บาทนะครับ โอเคไหมอ่า เราก็จะได้ทันทีว่าครั้งที่ หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็คือ สองเอ็กซ์ เนี่ยก็คือราคาของน้ำดื่ม แล้วก็บวก สอง วาย ก็คือราคาของข้าวสาร แล้วก็ ห้า แซด ก็คือ ปลากระป๋องใช่ไหมครับ ราคาของปลากระป๋อง อ่า ที่เราซื้อไปนะครับ เนี่ย ถ้าเรามาบวกกันเนี่ย ก็จะได้คิดเป็นเงิน แปดร้อย บาทนะครับ เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่สองเราก็จะได้อะไรครับ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบ วาย บวก สาม แซด เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับ เป็นสมการที่สอง ครั้งที่สามก็จะเป็น เจ็ด เอ็กซ์ บวก สาม วาย บวก z เท่ากับ หกร้อยหกสิบ เป็นสมการที่สาม ซึ่งข้อนี้ก็จะเป็น ระบบสมการ สาม ตัวแปรนะครับ โอเคไหม ส่วนครั้งที่สี่เนี่ยก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ เขียนไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือ ห้า เอ็กซ์ บวก ห้า ห้า วาย นะครับ แล้วก็บวก เจ็ด แซด เนี่ยได้เท่าไหร่ เนี่ย ก็คือเราต้องไปแก้ระบบสมการ สาม ตัวแปรมา เนี่ย หา x กับ y z ให้ได้นะครับ สาม ตัว ถึงจะ หาตัวนี้มาได้นะครับ อ่า เอามาแทนค่าทีหลัง ก็ข้อนี้ก็ค่อนข้างถึกหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้ row operation ก็ได้นะครับ ข้อนี้แต่ ต้องสำหรับน้องที่ทำคล่องจริงๆนะครับ อ่า ส่วนถ้าเป็นกฎของคราเมอร์พี่ไม่แนะนำเลยครับ ข้อนี้เพราะดูเลขสิครับ โอ้โห ถ้าทำเนี่ยอ้วกพุ่งเลยนะครับ <laughs> ก็ข้อนี้แล้วพี่จะโชว์แบบ วิธีธรรมดาแล้วกันครับ แก้แบบธรรมดา อ่า พี่สังเกตนะครับ จากสมการที่สามก่อน จากสมการที่สามพี่สังเกตว่ามันมี z ตัวเดียวไงครับ พี่ก็จะย้ายสองตัวนี้ไปฝั่งนู้นให้หมดเลยอ่า พี่ก็จะได้ z เท่ากับ หกร้อยหกสิบลบ เจ็ด x ลบ สาม y นะครับเป็นสมการที่สี่ และทีนี้พี่ก็จะนำ สมการที่สี่เนี้ย ก็คือ z เท่ากับเท่านี้ไปแทนในสมการที่หนึ่งกับสองนะครับโอเคไหมอ่า พี่ก็จะนำสมการที่ สี่ แทนในสมการที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ พี่ก็จะได้ สอง x บวก สอง y บวก ห้า คูณกับเนี่ย แล้วก็แทน z เท่ากับเท่านี้ลงไปนะครับ หกร้อยหกสิบลบ เจ็ด x ลบ สาม y เท่ากับ แปดร้อย อ่าก็คิดเลขครับ ห้าคูณหกร้อยหกสิบได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า สามพันสามร้อย นะครับแล้วก็ลบ ห้าคูณลบ เจ็ด x ก็จะได้ สามสิบห้า x ห้าคูณลบ สาม y ได้ ลบ สิบห้า y นะครับเท่ากับแปดร้อย แล้วก็คิดเลขต่อ สอง x ลบ สามสิบห้า x ลบ สามสิบสาม x เนาะอ่า สอง y ลบ สิบห้า y ได้ ลบ สิบสาม y แล้วเราก็ย้าย สามพันสามร้อย ไปลบ แปดร้อย ใช่ไหมครับได้เท่าไหร่เอ่ย ลบ สองพันห้าร้อย นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นลบหมดเลยใช่ไหมครับพี่ก็จัดรูปให้สวยงามนิดนึงนะครับพี่ก็เอาลบคูณตลอดสมการพี่ก็ได้ สาม สาม x บวก สิบสาม y เท่ากับ อ่า สองพันห้าร้อย เป็นสมการที่ห้านะครับ โอเค ต่อไปพี่ก็จะนำสมการที่สี่ใช่ไหมครับ แทน ลงในสมการที่สองทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับพอเรา เอาสมการที่สี่แทนในสมการที่หนึ่งเนี่ยมันจะเหลือสองตัวแปรแล้ว แล้วพอเราเอาสมการที่สี่แทนลงในสมการที่สองพี่ก็จะได้มาอีกสมการหนึ่งที่มีสองตัวแปรแล้วเราก็สามารถแก้ x กับ y มาได้ไงครับ อ่า พอ get idea ไหม อ่า ประมาณนี้ครับ แต่ข้อนี้มันค่อนข้างถึกอ่ะพี่ว่า ก็ เพราะเลขมันเยอะไงครับมาต้องฝึกคิดเลขให้คล่อง อ่าโอเคไหม พี่ก็เอาสมการที่สี่แทนลงในสมการที่สองนะครับพี่ก็ได้ตามนี้ ก็คือ เนี่ยครับเอา z เท่ากับเท่านี้ไปแทนในนี้เนาะอ่าก็จะได้ตามนี้ แล้วก็คิดเลขครับ ปัญหาข้อนี้คือการคิดเลขครับเพราะเลขมันเยอะ อ่าต้องคิดเลขคูณเลขให้คล่องหน่อย สามคูณหกร้อยหกสิบจะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็สามคูณลบ เจ็ด x ได้ลบ ยี่สิบเอ็ด x นะครับ สามคูณกับลบ สาม y ได้ลบ เก้า y นะครับ เท่ากับ หนึ่งพัน คิดเลขครับ สี่ x ลบ ยี่สิบเอ็ด x ใช่ไหมครับ ได้ลบ สิบเจ็ด x แล้วก็ สิบ y ลบ เก้า y ได้ y นะครับ แล้วก็ย้ายตัวนี้ไปลบกับ หนึ่งพัน เนาะ จะได้เป็นลบ เก้าร้อยแปดสิบ นะครับ เป็นสมการที่หก อ่า ติดไว้ก่อน เนี่ยครับ เหลือสองสมการสองตัวแปรแล้ว แล้วเราจะสามารถแก้หา x กับ y ได้ อ่า โอเคไหม เราจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ ใช้วิธีกำจัดตัวแปรก็ได้นะครับเนี่ย หรือจะใช้วิธีแทนค่านะครับ ซึ่งพี่ชอบแทนค่า เนี่ย จากสมการที่หก ถ้าพี่สังเกตนะครับ พี่จะย้ายลบ สิบเจ็ด x ไปฝั่งโน้นให้เหลือ y ตัวเดียวนะครับ พี่ก็จะได้ สิบเจ็ด x ลบ เก้าร้อยแปดสิบ อ่ะ ให้เป็นสมการที่เจ็ด แล้วเดี๋ยวพี่จะแทนสมการที่เจ็ดเนี่ย ก็คือ y ตัวเนี้ย แทนลงในสมการที่ห้าครับ อ่า ก็แทน นำสมการที่เจ็ดแทนในสมการที่ห้าครับ ก็จะได้เป็น สามสิบสาม x บวก สิบสาม คูณกับ สิบเจ็ด x ลบ เก้าร้อยแปดสิบ เนาะ เท่ากับ สองพันห้าร้อย อ่า โอเคเนาะ ก็จะได้เป็น สามสิบสาม x บวก สิบสาม คูณ สิบเจ็ด อ่า คิดเลขนิดนึงครับ อ่า ข้อนี้ ต้องคิดเลขเก่งๆหน่อยนะครับ อืม ใครคิดเลขไม่คล่องก็ต้องลองฝึกดูนะครับ เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ด ทดสอง เจ็ดคูณหนึ่งได้ เจ็ด บวกอีกสองเป็น เก้า นะครับ ตรงนี้เติม ศูนย์ หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง อ่า บวกกันจะได้เป็น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ ก้อนแรกได้ สองร้อยยี่สิบเอ็ด x ส่วนก้อนที่สองนะครับ อ่า สิบสามคูณ เก้าร้อยแปดสิบ ใช่ไหมครับ อ่า พี่ก็เอา สิบสามคูณ เก้าสิบแปด ก่อนนะครับ อ่า พี่เอา เก้าสิบแปด ตั้งแล้วก็คูณ สิบสาม แล้วกัน ก็สามคูณแปดได้ ยี่สิบสี่ เนาะ ทดสอง สามคูณเก้าได้ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ แล้วบวกอีกสองเป็น ยี่สิบเก้า เติมศูนย์ อันนี้ หนึ่งคูณแปดได้ แปด หนึ่งคูณเก้าได้ เก้า บวกกันจะได้เป็น สี่ อันนี้ เก้าบวกแปดได้ สิบเจ็ด ทดหนึ่ง อ่า เก้า อ่า สองบวกเก้าได้ สิบเอ็ด เนาะ บวกอีกหนึ่งเป็น สิบสอง เนี่ย ก็จะได้ตามนี้ แต่ที่พี่คูณอ่ะ พี่เอาแค่ สิบสาม คูณกับ เก้าสิบแปด ใช่ไหมครับ แต่มันมีศูนย์ด้วยงั้น พี่ก็เลยต้องเติมศูนย์ไปทีหลังนะครับ โอเคไหม ดังนั้นจะได้เป็น เมื่อกี้เลยนะครับที่พี่เขียน อ่า ได้เลขเยอะมากเลยใช่ไหมครับ อ่า นั้นข้อเนี้ยเป็นโจทย์ที่พี่ว่า เลขมันเยอะไปอ่ะ อืม มันค่อนข้างถึกนะครับ อืม ค่อนข้างเสียเวลาเลยครับสำหรับแผ่นหนึ่งปีนี้ พี่ว่าเสียเวลาสุดแล้วก็คือข้อนี้ เพราะคิดเลขเยอะ อ่า ก็คิดเลขต่อครับ สามสิบสาม x บวก สองสองหนึ่ง ใช่ไหมครับ สองสองหนึ่ง x ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบสี่ x นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ย้ายไป ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ ย้ายไปบวก จะได้เป็น อ่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบ แล้วเราก็ย้าย ตัวนี้ไปหารใช่ไหมครับ อ่า ได้ x เท่าไหร่เอ่ย เอ๊ะ มาลงตัวพอดีไหม ถ้าพี่ลองเอา ถ้าเอาหก คูณกับ สองห้าสี่ จะได้เป็น โอ้ ตรงเป๊ะเลยใช่ไหมครับ หมายความว่าก้อนนี้จะได้ เนี่ย สองห้าสี่ ตัดกับ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จะเหลือหก ดังนั้น x ได้หกสิบครับ โอ้โห ตรงเป๊ะ สวยงามมากครับ โอ้ คิดตั้งนาน ได้แค่หกสิบ อ่า พอเราได้ x เป็นหกสิบ เราก็เอาไปแทนในสมการที่เจ็ดครับ เราก็จะได้ค่า y มา ก็คือ สิบเจ็ด คูณกับ หกสิบ ลบ อ่า เท่านี้ เก้าสิบเจ็ด คูณหก ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า หก คูณเจ็ด ได้ สิบสอง ใช่ไหมครับ ทดสี่ หก คูณหนึ่ง ได้หก บวกอีกสี่ เป็นสิบ แต่ว่าตรงนี้มันมีเลขศูนย์ด้วยใช่ไหมครับ ดังนั้นคำตอบก็ต้องเป็น อ่า เติมศูนย์เข้าไป เป็น หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็ลบ เก้าร้อยแปดสิบ จะได้ สี่สิบ อ่า ได้ y แล้ว เหลือ z ตัวเดียวใช่ไหมครับ หา z จากไหนก็นี่ครับ สมการที่สี่ ก็คิดเลขครับ เอา x กับ y มาแทนเนาะที่เรารู้แล้ว อ่า ก็จะได้ตามนี้เนาะ ก็จะได้ z เท่ากับ หกร้อยหกสิบ ลบ เจ็ด คูณ หก ได้ สี่สิบสอง เนาะ แล้วก็เติม ศูนย์ สาม คูณ สี่ ได้ สิบสอง เติม ศูนย์ อ่า ได้เท่าไหร่ครับ อันนี้คิดเลขมานะครับ จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ โอเคไหม เนี่ย ข้อนี้ค่อนข้างถึกเลยกว่าจะได้ x y z มา โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ไปต่อหน้าต่อไปแล้วกันนะ ที่ไม่พอ เนี่ยแก้ยาวมากข้อนี้ <laughs> โจทย์ถามตัวนี้เนาะ ตัวนี้ ครั้งที่สี่เนี่ยว่าต้องจ่ายเงินกี่บาทก็คือถาม ห้า x บวก ห้า y บวก เจ็ด z เนี่ยได้เท่าไหร่ เนี่ยหาตัวนี้มาได้ก็จบแล้วครับ จากเมื่อกี้เนาะที่เรารู้ x ได้เท่าไหร่นะ x เท่ากับหกสิบ y เป็น สี่สิบ แล้วก็ z เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ก็มาแทนค่าครับได้คำตอบแล้ว เป็นห้าคูณหกสิบบวกห้าคูณสี่สิบบวกเจ็ดคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ ห้าคูณหกได้สามสิบเติมศูนย์เนาะพร้อมมีศูนย์อีกตัว อันนี้ สองร้อย เจ็ดคูณสิบสองได้เท่าไหร่ครับ แปดสิบสี่แล้วก็เติมศูนย์ คิดเลขมานับข้อนี้จะตอบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ โอ้โห สมกับเป็นเติมคำเก้าคะแนนนะครับ อ่า ก็ฝนไปครับก็ได้แล้วเก้าคะแนน แต่สำหรับพี่พี่ว่าข้อสอบข้อนี้ ค่อนข้างถึกนะครับ ก็ เสียเวลาน่าดูเลยนะครับสำหรับปีหกสี่เนี่ยที่สอบไปล่าสุดเลย อ่า ค่อนข้างถึก แต่ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากครับ แต่มันถึกนะครับ โอเคไหมครับ มันค่อยๆลุยไป แต่ว่ามันจะเสียเวลาครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้อต่อไปนะครับ